สวัสดีครับนะครับเช้านี้วันที่ สามสิบ นะครับมาติดตามนะครับหลังจากที่เราใช้ปุ๋ยเคมีไปได้ ห้า วันนะครับใส่วันที่ ยี่สิบห้า นะครับผม กระถางแรกนะครับยังไม่ใส่จุลินทรีย์นะแต่ว่าใส่ปุ๋ยเคมีไปเยอะนะครับในอัตราที่เยอะมากนะครับผม นะครับ ต้นมันถึงจะเขียว ใบมันถึงจะเขียว อันนี้นะครับใส่จุลินทรีย์ นะครับครั้งที่สองมาเติมปุ๋ยเคมีนิดเดียวนะครับประมาณหนึ่งในสี่นะครับหนึ่งในสี่ของกระถางนี้นะครับอันนี้ใส่ไปแล้วสองครั้งนะครับสองครั้ง นะครับใส่ปุ๋ยเคมีไปแล้วสองครั้งอันนี้ใส่จุลินทรีย์ดรดินนะครับแต่ปุ๋ยเคมีไปใส่ไปแค่ครั้งเดียว นะครับถ้าอัตราก็คืออันนี้ใส่ไปแล้วแปดนะครับ แปด อ่าเปรียบเทียบง่ายก็คือถ้าเป็นแปดเมล็ดนะครับอันนี้ก็เป็นแปดเมล็ดอันนี้เพิ่งใส่ปุ๋ยเคมีไป หนึ่งเมล็ดนะครับ เพราะอันนี้ใส่สองครั้งครั้งละสี่เมล็ดสมมุตินะครับสมมุติว่าสี่นะครับอัตราเท่าไหร่ท่านไปดูอยู่ในคลิปนะครับ ประมาณ เกือบ นะครับประมาณครึ่งช้อนโต๊ะนะครับผม อันนี้ใส่ไป เปรียบเทียบอัตราง่ายๆนะครับก็คือใส่ไปแค่หนึ่งนะครับ หนึ่งในแปดของกระถางแรกนะครับ อันนี้ใส่ไปแล้วสอง นะครับสอง ก็คือเทียบกับกระถางแรกที่ใส่ปุ๋ยเคมีนะครับ อันนี้ก็ใส่ไปแล้วสองนะครับผมเปรียบเทียบนะครับความเขียวนะครับ ความเขียวไม่แตกต่างกันนะทีนี้ความเขียวไม่แตกต่างกัน พอตอนแรกมันเหลืองครับเมื่อประมาณห้าวันที่แล้วมันเหลืองนะครับผมก็เลยใส่ปุ๋ยเคมีเพื่อกระตุ้นเรื่องของการแตกกอด้วยนะครับนี่กอมันกำลังมาแล้ว นะครับนี่ก็เรียกว่าการแตกกอ อันนี้ก็มานะครับผมเห็นไหมพอได้ปุ๋ยเคมีกระตุ้นอาหารสมบูรณ์ ก็มาเหมือนกันเริ่มแตกกอแล้วครับอันนี้แตกสองนะครับผม อันนี้ก็แตกหนึ่งนะครับแตกหนึ่งอยู่นะอันที่ใส่ปุ๋ยเคมีจะแตกแค่หนึ่งอยู่อยู่นะครับผมนี่ จะแตกแค่หนึ่งนะครับยังไม่แตกสองนะครับ นะครับการแตกกอนะครับมีอาหาร นะครับ ปุ๋ยเคมีกระตุ้นนะครับแตกมาแล้วจะแตกเร็วกว่าที่ใส่ปุ๋ยเคมี แต่อันที่ใส่ปุ๋ยเคมีด้วยแล้วก็ใส่จุลินทรีย์ไปด้วยนะครับมันไปไกลแล้วนะครับ ไปไกลแล้วทำไมบอกว่าไปไกลแล้ว นะครับ ก็เห็นไหมครับก็แตกสองแล้วก็ที่นี่โครงสร้างมันใหญ่แล้ว มันเตรียมที่จะแตกสามแล้วเห็นไหม นะครับผม เตรียมที่จะแตกออกมาสามแล้ว นะครับ มันจะไปเร็วกว่านะครับผม นะครับ ปุ๋ยเคมีมีความจำเป็นนะครับ แต่พื้นฐานหลักๆนะครับก็คือจะต้องมีอาหารนะครับผม จะต้องมีอาหาร ครับ อาหารสมบูรณ์กระตุ้นด้วยปุ๋ยเคมีสักนิดหนึ่งนะครับนิดหนึ่งทีนี้อัตราการสิ้นเปลืองต้นทุน นะครับ ถ้านะครับถ้าเราใส่ปุ๋ยเคมีอย่างเดียวเนี่ยเราจะต้องใส่ปุ๋ยเคมีในปริมาณเยอะ นะครับข้าวถึงจะมาแบบนี้นะครับผม ถ้าไม่ใส่ปริมาณเยอะข้าวมันจะไม่มาแบบนี้นะ ข้าวมันจะเหลืองอ๋อยเลยนะครับผมครับจะต้องใส่ปุ๋ยเคมีกระตุ้น นะครับ เพราะว่าคำคำหนึ่งนะครับก็คือ เราจะได้เห็นเราจะได้ยินกันอะไรนะที่บอกว่าพอข้าวเหลืองปั๊บจะต้องเติมอาหารให้มันก็คือเติมปุ๋ยเคมีจริงๆแล้วปุ๋ยเคมีไม่ใช่อาหารแต่เป็นตัวกระตุ้นนะครับกระตุ้นอาหารมีทางไหนบ้างท่านไปดูนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของน้ำก็เป็นอาหารนะนะครับผม ดินอยู่ในดินบ้างอยู่ในอากาศบ้างนะครับ ท่านไปเปิดดูคลิปนะครับที่ผมบรรยายนะครับผม อันนี้ก็ ถ้าเปรียบเทียบนะครับปุ๋ยเคมีอันนี้หมดไปแปดกระสอบ นะครับอันนี้หมดไปแค่หนึ่งกระสอบ อันนี้หมดไปแค่สองกระสอบ นะหนึ่งกับสองแตกต่างกันนะเห็นไหม นะครับอันนี้สองกระสอบอันนี้หนึ่งกระสอบเห็นไหมแตกต่างกันแต่สีไม่ได้แตกต่างนะครับตั้งแต่วันแรกนะครับใส่ใส่ใส่จุลินทรีย์แล้วก็ ตั้งแต่ปุ๋ยเคมีมานะครับผม อันนี้จะเขียว วันที่สองเนี่ยใส่ใส่วันนี้วันพรุ่งนี้อันนี้เขียวเลยอันนี้ก็เขียวอันนี้ก็ อันนี้ยังไม่เขียวนะเพราะว่าตอนนั้นอ่ะนะครับผ่านไปได้หนึ่งสัปดาห์ผมถึงมาเติมจุลินทรีย์นะครับท่านจะท่านไปเปิดดูนะครับ กระถางที่หนึ่งกับกระถางที่สี่นะครับจะเริ่มเขียววันที่วันที่สี่ นะครับถึงวันที่ห้านะครับแต่จุลินทรีย์เริ่มเขียว ในวันที่สองนะครับใส่วันนี้วันที่สองเขียวนะครับเขียว หลังจากที่เติมจุลินทรีย์นะครับสามกระถางเนี่ย ที่ใส่กับจุลินทรีย์นะครับผม มันจะเขียวมาเรื่อยๆเลยมันไม่มีวันเหลืองนะ แต่พอมาถึงวันที่ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้านะครับผม ที่ที่ผ่านมานะอันนี้มันเหลือง มันเริ่มเหลืองผมก็เลยมาเติมปุ๋ยเคมีเพิ่มขึ้นมาก็เขียวแล้วเขียวตั้งแต่เมื่อวานแต่ว่าเมื่อวานเนี่ยผมไม่ได้ ทำวิดีโอแล้วก็ไลฟ์สดนะครับพอดีผมไปทำวิดีโอไลฟ์สดนะครับที่แปลงนานะครับผม ท่านไปพิจารณาดูเองนะครับหลักการง่ายๆนะครับ ทำเกษตรนะครับ ก็คือการปลูกพืช ปลูกพืชใน หรือบนพื้นที่ที่ดินมีอาหารนะครับแล้วก็ใช้ปุ๋ยเคมีกระตุ้น เพราะปุ๋ยเคมีเป็นสารกระตุ้นนะครับ เร่งการเจริญเติบโตเร่งการแตกกอกอทุกๆอย่างเลยนะครับผม เดี๋ยวท่านได้ดูคลิปท่านไปเปิดดูนะครับในการบรรยายของผมเนี่ยท่านจะเห็นคำตอบเองการเกษตรง่ายๆนะครับ ง่ายๆไม่ได้ยากนะไม่ได้ยุ่งยาก นะทีนี้ก็ หลักการของผมเนี่ยครับ ถ้าข้าวเหลืองอ่ะเรานึกถึงเลย ดินเราเริ่มอาหารเริ่มหมดแล้ว นะครับ เดินเราอาหารมันเริ่มหมด มันต้องเติมอาหาร เหมือนกับที่ท่านเอาอะมิโนกลูโคสไปฉีดนั่นแหละครับผมอะมิโนกลูโคสก็คืออาหารนะครับผมทำไมฉีดแล้วมันเขียวนะครับ ท่านดูรีวิวในการขายสินค้าของ อะมิโนกลูโคสนะครับผม ฉีดไปปั๊บนะครับ ข้าวเริ่มเขียวมาเลยนะครับ ไม่ได้ใส่ปุ๋ยก็เขียวนะครับผม เพราะมันคืออาหารนะครับผม แต่หลักการนะครับของ การใช้จุลินทรีย์นะครับ ก็คือเติมอาหารในดินนะครับ มันจะเติมของท่านไปเรื่อยๆนะครับ ขอให้มันมีจุลินทรีย์อยู่ในดินนะครับ จุลินทรีย์มันไม่ตายเงี้ย มันจะสร้างอาหารเรื่อยๆ สร้างอาหารให้พืชนะครับ เรื่อยๆนะครับผม หลักการง่ายๆในการทำการเกษตรนะครับผมครับ ความเขียวนะครับเห็นไหม ที่หนึ่งถังที่สองกับถังที่สามเขียวเสมอกันแล้วครับผมครับ วันนี้จบเพียงเท่านี้นะครับ เห็นคำตอบกันแล้วนะครับผม หลักการก็คืออาหารนะครับ เพียงพอใช้ปุ๋ยเคมีกระตุ้น การแตกกอจะมานะครับผม ถ้าไม่ ดินไม่ค่อยมีอาหารนะครับ ท่านจะต้องใส่ปุ๋ยเคมีต้นทุนท่านจะเพิ่มขึ้นทันที นะครับ ที่ผมบรรยายเมื่อวานนะครับผมมีอาหารแล้วก็ต้องลด ใช้ปุ๋ยเคมี ถึงแม้ว่าปุ๋ยเคมีเป็นสิ่งที่ดีนะครับ ถ้ากระตุ้นมากจนเกินไป คือถ้ากระตุ้นมากจนเกินไปเนี่ย อันนี้คือผมไม่กล้าใส่เยอะ จะใส่ในอัตราที่ ครึ่งช้อนโต๊ะเหมือนกันกับ ปุ๋ยเคมีไม่ได้เลยนะครับ ความเขียวจะเอาไม่อยู่เลย มันจะเขียวปื้อเลยนะครับผมครับ ใช้หลักการง่ายๆนะครับผม หลักการง่ายๆในการทำการเกษตร นะครับ ไม่มีอะไรยุ่งยากนะครับ ถ้าท่านเข้าใจหลักการนะครับ ต่อไปการเกษตรของท่านจะง่ายนะครับผม วันนี้ก็ เท่านี้ก่อนนะครับเนาะนะครับ เดี๋ยวผมหาเรื่องราวมาเล่าสู่ให้ท่านฟังนะครับ ครับสวัสดีครับผม